สวัสดีฉันคือจอมาน จอมานชื่ออ๋ออานอสอานอสฉันคือจอมานอานอส ฉันใช้ชีวิตอยู่ แค่นี้แหละ ฉันใช้ชีวิตอยู่ตามปกติของฉัน เดี๋ยวฉันจะเดินไปเรื่อยๆนะโอเค เอ้ยเมาเหล้าเว้ยเมาอ่ะเฮ้ย อยาก อยากกินเหล้าเปล่า คนละคนกินเหล้าเหรอ ฉันเกลียดคนกินเหล้า โอ้ โหเต็มเต็ม จุดสำคัญของผู้ชาย หมายถึงขาน่ะหมายถึงขา ขาคือจุดสำคัญของผู้ชายไม่งั้นจะเดินได้ไงล่ะ เนี่ย มันฉี ฉีดยามาตามมาเหรอ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว เอา บี จี ไม่เกี่ยว ยัดเนี่ย ไปซะ ออกไป เออที่จริงตัวฉันต้องดำทั้งตัวนะแต่เอาอย่างนี้ไปก่อน สื่อมันมีปัญหาโอเค เฮ้ยมาเพิ่มไว้ ฆ่าน้องชายใช่หรอ โดนเจอดีแน่เจอดี ถอยก่อนถอยก่อน ต้องใช้พลังแล้วสินะ ทุกคนจงแข็ง แค่นี้ฉันก็จะเด็ดหัวได้ง่ายๆแล้วคนเมาเนี่ย เมาเหล้าขาวเหรอกินเหล้าขาว อันนี้ต้องอันนี้ต้องไปไกลเอากระทะไป เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทำให้จอมันแข็ง นั่นอย่าว่าแหละ ปุ่นไฟอยู่ไหมอันนี้คือผิดพลาดนะ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวไม่อยู่ในบทนะ ขอแป๊บหนึ่งนะไม่อยู่ในบทนะ อ่า ก็ไปเข้าใหม่ มันจะลบโฆษณาออกไปได้ไหมดูก่อน ชึบ โอเค อันนี้คือเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ในบทนะจอมันแข็งอะ ไม่ได้อยู่นะ คนละบทกันเลย ปกติพวกนี้ต้องแข็ง เออเห็นไหมผมว่าขยับได้อยู่นะ โอเค เอานั้นต่อต่อต่อ
พี่ไม่ได้จะไปแอบดูปลา ของแม่หมอสมาน
อยู่ดูนี่นั่นแกโดนจับแล้ว โอ๊ยโอ๊ย อันนี้ก็ซูมเกินไป
ถ้าพี่บอกไป มันก็จะไปทำลายความสุขของพวกเขาทั้งคู่
ไม่อยากได้ซูมแบบนี้ ออกไป ออกไป ไม่อยาก ไม่อยากได้บทแบบนี้ โอเคโอเคโอเค โอเคนั่นโดนจับแล้ว ข้อหาฆ่าคนโดยเจตนา เจตนา มั้งนะ น่าจะเจตนาแหละ จะไปลงพักดีๆไหม หรือจะ ให้ยิง ยิงหรือไปลงพัก เออ ยิง โอเค เออ
นี่มันก็คือป่าของเรา
เออ ไม่เป็นไรเลยอะเออ
มันก็คือบ้านของพวกเรา
เปิดห้าบาททำอะไรจอมมารไม่ ได้หรอก ปืนงบห้าบาทมาสู้กับจอมมาร น่าปวดหัว เฮ้ย ตัวอะไรอะ มานี่สิ ไม่มา ไม่มา ไม่ไป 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 ไม่อยากไป พวกเราคือ คน คนสูบยา เออ ฮะ นี่โดนซะ เอา ไปทุบ คน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ฆ่ามันเลย มันทำร้ายพี่เรา มันทำร้ายลูกพี่สูบกัญชาเราฆ่ามันเลย เอาเหรอ เอาอันนี้ ฟ้าผู้พิฆาต เป็นไงเราหัว หัวขาดเรียงสาม ใครจะมาอีกไหม มีไหม เอ้ยเราไม่รู้แล้วเราเราเสิร์ฟยามาไป เฮ้ย จิ้ม รู้จักคำว่าหอกจิ้มมะ รู้จักคำว่าทิ่มมะ จิ้มจ้วงยุกแทงอะ เอา เอามา โอเค ไอ้ระวังนะเว้ย อย่าขับรถเกินกำหนดนะ ดูครับ
So I was playing Idle Egg Factory and I noticed that one of the
เดี๋ยวแป๊บนึง นะ โอเค ดูข้างหลังตัวเองก่อนไหม ข้างหลังฉันมีอะไรเหรอ ฉันขอนั่งแป๊บนึงนะ ฉันขอนั่ง ติด กำลังจะห้ามเลยว่าอย่านั่ง มีระเบิด เฮ้ย ได้ข่าวว่าเก๋าเหรอ ดูไหมทีนี้ถิ่นใคร ไม่รู้ เห็นพวกเราไงโอ้ เก๋าเหรอ เก๋า เออมั้งนะ เฮ้ย เฮ้ยโมนาครับ ช่างมันเถอะ มันก็แค่ มันโดนอะไรน่ะ ปืนพ่นไฟ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ใครเสกไฟ เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเวลาเรียก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ ออกไป ชื่อขอใส่เสื้อให้แป๊บหนึ่งนะ ถ้าคุณดูตอนที่แล้วคุณอาจจะรู้จักตัวนี้ ชึบ พลังเยอะดีนี่ ไปที่ สวรรค์ไหม เอ่อ แล้วฉันจะได้อะไร ได้ที่พักอยู่ฟรีๆได้อะไรก็ได้อะเอาอะไร เอาอะไรอะ เอาเงิน เอาเงินมาล้านหนึ่ง อ่า อืม นี่ เอ่อ เนี่ย โอเคให้ไป ให้ไปแล้วนะ โอเค เราจะไปไหมเออแล้วนายคือใครถามก่อน ฉันคือคนภาคเนี่ยคนภาคเข้าใจไหม เออไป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 
ติดตามชมสองเดือนเดือนเดียวกันทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละ บาย